สบายดีป้าลุงสบายดีทุกหม่องทุกบอนพบพ้อกับช่องน้องอรคือเก่าป้าลุง มื้อนี้นะ เข้าป่าอีกแล้วป้าลุงกับเฒ่าแม่ โอ้ เพิ่นอยู่โห เข้าป่าอีกแล้วป้าลุง มื้อนี้เข้าป่ากับเฒ่าแม่สองคนมื้อนี้ บ่ฮู้ว่าสิได้สิมานหรือสิบ่มาน มาลุ้นนำกันเลยป้าลุง อยู่แบบ อยู่เพื่อนกับบ่จักแนวสิหากินป้าลุงเอ้ยก็เลยมาป่า บ่จักแนวหากินก็เลยเข้าป่า แต่บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่ ถ้าแม่เห็นแล้วป้าลุงหากก็มาฮอดป่าแล้วเห็นอีกแล้วป้าลุง
เห็นบ่พี่น้อง
เบิ่งแม่ เห็นแล้วป้าลุงมาฮอดแต่ก็เห็นเลยเพิ่นว่า มันตั้งแต่เขาก็แรกเลยป้าลุง อยากแมงอีกป้าลุง
เห็ดน้อง
เอาโลดแมงแต่ในเหงามันเลย
มีสองอัน
ฮะ
ดีมีสองอัน
เอายังสองอันผัวสัน อ๋อตัวนั้น เอออันบ่ใหญ่บันได
ส่งไปเนาะ
อืมป้าลุง หน่อดังดินบักใหญ่ไปเลยโอ้
ขาวมัน
จุลุงบุ ยอดขาวมันปะลุงเอ้ย ใช่เขาแม่เขาไปซับปะลุง มันบักใหญ่ไปเลย
แน่
ซับป้ายบ่
เสียงหลอนดิ
เอา เสียมรูดว่าซั่นเสียมหลอนโอ้ย
เสียงหลอนอ่ะหลอนเด้อ
เสียมหลอนปะลุงเอ้ย อืมได้มาแล้วปะลุง
หมดขาวบักใหญ่
อันบักใหญ่โอ้ อืม น้ำไม้เฮาก็เฮาก็ได้สำนี่ปะลุง อืม ตรงย่างเขาได้ ถือเขามานำมาสัญญาณหิวเขา
ต่อ
เราไปทำกันต่อปะลุง พออีกแล้วปะลุงหน่อนางดินแล้วก็โตดหนึ่งปะลุงเด่นนะเขียวๆนะ นี่เป็นหน่อมันปะลุงไงแต่ว่าบ่ใหญ่ปานใด เด็กปะลุงได้ออกมาเลย โต๊ะหนึ่งกับหน่อหนึ่งปะลุงบ่ใหญ่ปานใด พออีกแล้วปะลุงหน่อหนึ่งปะลุง นี่ นี่ปะลุง นี่ สังเกตปะลุง หน่อเฮาเฮา ใหญ่เติบปะลุงเอ้ย อืมปะลุง ได้มาแล้วเป็นที่เรียบร้อย เห็นอีกแล้วปะลุงเบิ่งสังเกต บักใหญ่ปะลุง เดี๋ยวสิซับเอากับปะลุง ถ้าแม่ก็เอื้อนอยู่ เพื่อสิซับได้ปะลุง ใหญ่เติบปะลุงเอ้ยเอาไม้ครับ นี่ สามอันปะลุง ถ้าแม่น่ะเราลงลุมเลยเอิ้นอยู่นำนำเดี๋ยวเอาหากระซับทำไมได้ปะลุง ป้าปะลุง เอาเบิ่งน้องอรพอยังนี่ปะลุง สังเกต ป้า ปะลุงเบิ่งแน่ อันบักใหญ่เลย น้ำก็พอน้ำ ป้าปะลุง อันบักใหญ่เลยปะลุง ถ้าแม่ปัญญางลงลุมปะเลย มีคนซับซับปะลุงเลยมีคนจับกล้องให้บ้านนี่ อืมสิซับเองนะปะลุงโคตรใหญ่ จะเบิ่งดูเขาได้ยังไงนี่แม่ ตั้งว่าไงนึง อืมโอ้
อืมแต่แม่พี่น้องตัวใหม่
นี่ของเฮาปะลุง แต่อันขาวนำ อืม ตูดมานำ หน่อไม้เฮาปะลุง ซับจนแก่
ครับแก่โลด
หน่อไม้เฮาปะลุง
นี่พอพี่น้อง
ไปเลาะไปนำกันเลยเลยปะลุง เห็นอีเลยยอดหนึ่งปะลุงออกใหญ่ไปเลยโอ้ โคตรมานเลยปะลุงมันนี่อืม ออกใหญ่ไปเลยโหสังเกต อืม จะซับก่อนปะลุง ได้ออกมาแล้วปะลุง โคตรใหญ่กำจนบ่หุ่มพู อืม ปะลุงสังเกตดู เขาก็ได้อันใหญ่แต่มันนี่มาน มานแห้งปะลุงไอ้มากับตาเมสองคนหลดกับปะไว้อยู่เทิงปะลุงไอ้ อืมตาเมก็ซับจวดจวดอยู่เดี๋ยวไปเลาะไปนำกันอีกปะลุง หน่อไม้ฮัน เต็มตาแล้วปะลุงโอ้ อืมโอ้ ทำไมเห็นนี่เด้อพู จับไปเลยแม่
กระโดด
ตั้งกระโดดใหญ่ ลงมาแล้วปะลุง อืม ซับเอา นี่
ตาเนาะพี่น้องเอ้ย
กระตาเฮาก็เต็มแล้วปะลุง เลาะไปอีกจังหน่อยก็เมื่อแล้วปะลุง เพราะกระตาเฮาน่ะเต็มแล้ว อืมปะลุง เบิ่งดู ปะลุงแล้วมาหมานแท้ สองอัน นี่ โอ้สองอันเฮียงกันไปเลยปะลุงกอเดียว จับออกมาได้ปะลุง กำจนมันจะขุมโอ้ อันนี้นะก็มีปะลุงซับอ่อนพวกตัวนี้ อืม มานขักปะลุง โอ้ สองอัน อืม ปะลุงจนล้นกระตาสังเกต สองแม่ลูกมาเมาหน่อไม้ โอ้ ปอโถ
กระตา
จนจีเถาะจีชอบเอาปะลุงไอ้มันมันบ่มีบอนใส่
เต็มกระตาเลย
จนล้นไปเลย สังเกต โอ้ กระตาเฮากับบ่ใหญ่ไปถอกออกไหม
เอาเอาสมอง
เบิ่งเอามาข้างนี้ สังเกตปะลุง
ตาก็เอาเลยจะไปซะ
ลงที่แรกนะย่านน้ำไม้บ่พอแกงนะน้อยๆนี่ สังเกตนี่ <laughs> ย่านน้ำไม้บ่พอแกง น้อยๆพากันพากันเอาโอ้ อืม สังเกตปะลุงหน่อไม้เฮา อืม
ดีน้ำพี่น้องเลย
<laughs> ได้หลายเติบปะลุงเอ้ย จนถอกแล้วก็สิสอมเอาบัดนี้ใส่กระตา เพราะว่ามันมันมันเต็มกระตาปะลุงเอ้ย สอมมาไหม เสียมนี่แหละมีดกับบริถือมาปะลุงเอ้ย เฮาว่าเก็บเอาแนงมันนะซะก่อน เอามันแตก ซับปลายมันนะ อืม เก็บเอาไว้เนี่ย เอามาอีกฮะนะปะลุง มานมานี่สองแม่ลูกมา อันข้าวมันต้มแล้วก็จ้ำแจ่วปะลุงดูว่ากินกับป่นอืม สังเกตสมือเฮาก็จนเป็นอาทิตย์เบิด เพราะว่าบุกอย่างเดียว หัวหยงหัวยอง
มีแต่หมดก็ไม้อย่างเดียว
มามันนี่โคตรมานเลยปะลุงมาซองแม่ลูกโหลดเฮาก็จักย่างหรือบ่ จอดไว้อยู่เทิงบ่ ปะไว้อยู่เทิงบ่
นี่ก็ชับอ่อนเลยแต่นี่
อ่อนยังวะ
กรีดบ่
อืม
นี่
เฮาขุดลงบ่เลิก
โอ้ย
มันมันอันนั้นดิ มันมันห้อยเขาก็จะขุดแล้วมันลงบักเลิกเลยบัด เฮาบ่ได้ซับลงอีก ตัวแมงกับแมงบ่ลงเลย
ไม่แม่งก็มี
นี่เนาะไอ้แน่นี่ก็เอาเบิดเนื่องจากว่าเฮาซับมาแล้ว บ่ต้องทิ้งมัน เอามือแกง โอ้ โคตรมานบัดนี้นะปะลุง หน่อข้าวหน่อนางดินเฮาก็ได้หลายเติบ โคตรมาน ขนาดสอบเอายังเต็มกระตาคือเก่าปะลุง เสียมกับผูกสิกันแบกเอา เข่ากระทึกมากกับบุกินดอกปะลุงสิมากินอยู่เฮือน ว่ามันสวยแล้วตอนนี้ก็เข้ามาสวย
สวยพวก
กับบ่สวยปานใด ตอนนี้ฮะกับแปดโมงครึ่ง บ่สวย สังเกตบ่รู้
อ๋อนะ
<laughs> คอนเมื่อไปเลยไปสันนักกันสัน แบกเสียมไปนำ <laughs> กำลังสิเมื่อลงไปเด้อเมื่อลำกันปะลุง มากินแกงไม้ตอนเที่ยงนำกันเด้อปะลุงแกงซุ่ม
สบายพี่น้อง
เสร็จจะได้มื้อนี้ก็พ้นตกเนาะผักค้ามันก็สิคมแหละบ่เป็นตาใส่
เดี๋ยวมากินน้ำเลย
หมดจอมากินนำกันเลยปะลุง ตอนนี้น่ะเปียกเบิดแล้วปะลุงไง <laughs> ผมก็บ่อยากให้เว้าเลยปะลุง
ผมจะน้องเด้อ
อู้ แบบมันน้ำเกาะออกเบิดเลย ตอนนี้น่ะผ้าน้ำโดดปะลุงเพราะว่าเฮาปะไว้เฮิงแล้ว ยังอยู่รถเฮาก็ยังอยู่ ตอนนี้กำลังย่างเมื่อปะลุง แล้วแม่พู <laughs> คอนละไม้อยู่ปะลุงไง
หายก็เป็นสัตว์
มามื้อนี้มานปะลุงมาสองคน ขับเบนกระตาบ่เต็มเลยสิพากันเลาะขึ้นเทิงๆอีกปะลุงเอ้ยเอารถไปจอดไว้เทิงๆแล้วก็เลาะอีก
ตามาเรียก
นี่กระตาเต็มแล้ว
เอามันเอาชอบตาแล้ว
มามื้อนี้เอาซองกระตาว่าซั่น <laughs> มาฮอดนี้ก็สิได้ลาแหละปะลุงอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ฝากครับดูรับชมช่องน้องออนในเด้อปะลุง
สบายดีพี่น้อง
พอกันคลิปหน้าปะลุง
สบายด
สบายดี
ี
<laughs>